สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งตองกาและข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งตองกา ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งตองกาซึ่งตรงกับวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีทูโพที่ หก แห่งตองกากรุงนูกูอาโลฟาในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชนและความวัฒนาถาวรของราชอาณาจักรตองกา หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีอันมั่นคงและความร่วมมืออันยังประโยชน์ต่อกันระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเจริญงอกงามสืบไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายอำนวยพรไปยังประธานธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในโอกาสวันเอกราชของสหรัฐอเมริกาซึ่งตรงกับวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พณท่านนายโจเซฟ อาร์ ไบเดน จูเนียร์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตันดีซีในโอกาสวันเอกราชของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นวาระแรกในการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของท่านข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอเมริกันมีความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองสืบไป เป็นที่น่ายินดีที่วันสำคัญนี้ยังถือเป็นการก้าวย่างคืนสู่ฐานะและบทบาทอันพึงมีของสหรัฐอเมริกาบนเวทีโลกอย่างเต็มภาคภูมิจนเป็นที่ประจักษ์ต่อนานาประเทศโดยได้ฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนให้กลับมาแข็งแรงดังเดิมกอบกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอย่างเข้มข้นในพื้นให้ฟื้นคืน ประเทศไทยในฐานะพันธมิตรและมิตรประเทศที่มีสัมพันธไมตรีอันยาวนานกับสหรัฐอเมริกาจะยืนหยัดอย่างมั่นคงร่วมกับพันธมิตรของเราและประชาคมระหว่างประเทศด้วยความมุ่งมั่นที่จะเผชิญความท้าทายต่างๆในภายภาคหน้าร่วมกันพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพพิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติซึ่งในปีนี้ทรงเจริญพระชันษา หกสิบสี่ ปี ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีน้ำพระทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาและความห่วงใยในทุกสุขของราษฎรทรงดำเนินรอยตามพระยุคลบาทสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางด้านการค้นคว้าวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงต่างๆเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรและพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า และในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ประสบนิกรชาวไทยอย่างต่อเนื่องโดยได้พระราชทานยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกทั้งพระราชทานแนวพระนโยบายให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหาวัคซีนตัวเลือกช่วยเหลือและสนับสนุนการทำงานของภาครัฐในด้านความมั่นคงด้านการสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโดยเร็วที่สุดซึ่งจะช่วยป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อจากนั้นเสด็จออกจากห้องพิธีทรงรับแจกันดอกไม้และของขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมกันนี้ทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญไปถวายพร้อมกับทรงรับแจกันดอกไม้จากเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีที่เชิญไปถวายโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายแจกันดอกไม้ในโอกาสนี้ด้วย จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธีทรงประเคนเครื่องสังฆทานและเครื่องไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกประธานสงฆ์ถวายน้ำพระพุทธมนต์แด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเสด็จไปยังหอศิลป์ทิพย์พิมานทรงปล่อยโคจำนวนสองคู่ซึ่งกรมปศุสัตว์จัดถวายเพื่อพระราชทานให้แก่นางอำไพศิลปชัยและนางสาวธิติมาวงภูมิมาเกษตรกรอำเภอปากช่องในโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินำไปเลี้ยงเป็นอาชีพและขยายพันธุ์ต่อไป พร้อมกันนี้ทรงปล่อยกบส่วนพระองค์ลงในสระน้ำและทรงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเก้าชนิดซึ่งกรมประมงจัดถวายรวม สี่แสนเก้าหมื่น ตัวโดยทรงปล่อยพันธุ์ปลาเก้าสิบเก้าตัว ส่วนที่เหลือจะนำไปปล่อยลงแหล่งน้ำที่เหมาะสมทั่วประเทศ พร้อมกันนี้ทรงปล่อยปลาดุกและปลาช่อนส่วนพระองค์ลงสระน้ำบริเวณหอศิลป์ทิพย์พิมานเพื่อรักษาระบบนิเวศและเพาะขยายพันธุ์ต่อไป
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุด จากน้ำพระทัยสู่การแพทย์ก้าวไกลเพื่อชาวไทยทั่วล่า
ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงได้รับการถวายพระสมัญญานามเจ้าฟ้านักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยทรงมีพระอัจฉริยภาพเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับในระดับโลกทั้งยังทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะส่งสารต่อแนวพระราชดำริในการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาประเทศชาติและยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรความว่า ขอให้นำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในระดับรากหญ้านับเป็นแรงบันดาลพระทัยให้ทรงทุ่มเทพระสติปัญญาดำเนินพระกรณียกิจนานับประการทรงจัดตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ทรงน้อมนำแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาใช้เป็นหลักในการทรงงานนำมาซึ่งผลการวิจัยและพัฒนาอย่างถูกทิศทางอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและทรงมีพระดำริจัดตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยบูรณาการหน่วยงานในพระดำริเข้าเป็นหน่วยงานภายใต้กำกับประกอบด้วยโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เพื่อผสานความร่วมมือในการดำเนินงานด้านการศึกษาวิจัยในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพเทคโนโลยีการสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมและเป็นสถาบันการแพทย์ชั้นนำของภูมิภาคที่ให้บริการสุขภาพแก่สังคมด้วยความเสมอภาคและได้มาตรฐานสากลรวมทั้งเป็นศูนย์กลางความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและมวลมนุษยชาติสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระฐานันดรศักดิ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนับแต่บัดนั้นทรงปฏิบัติพระกรณียกิจตามพระบรมราชโองการด้วยพระวิริยะอุตสาหะเสมอมาโดยเฉพาะในขณะที่ประเทศชาติและราษฎรเผชิญภาวะวิกฤตการณ์ด้านการสาธารณสุขจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทวีความรุนแรงในปัจจุบันทรงโปรดให้หน่วยงานในพระดำริระดมสรรพกำลังให้ความร่วมมือและให้การสนับสนุนเพื่อให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตอย่างเต็มความสามารถอาทิพระราชทานยาฟาวิพิราเวียจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น เม็ดให้แก่กระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์ทหารบกและกรุงเทพมหานครเพื่อนำไปดูแลรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อพร้อมทั้งโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับกองทัพอากาศจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงเพื่อรองรับประชาชนและกำลังพลที่ป่วยและพระราชทานถุงยังชีพให้แก่ประชาชนในชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครที่ต้องกักตัวในที่พักอาศัยทรงมีพระดำริให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดตั้งศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หลักเพื่อให้บริการฉีดวัคซีนช่วยเหลือประชาชนให้สามารถมีภูมิคุ้มกันต่อโรคและสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติ รวมทั้งสนับสนุนการจัดหน่วยบริการภาคสนามร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกรุงเทพมหานครหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อลงพื้นที่เสี่ยงเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่บุคลากรทางการศึกษาและประชาชนโดยให้บริการฉีดไปแล้วกว่า หกหมื่น รายรวมทั้งทรงโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหาวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มเพื่อช่วยเหลือรัฐบาลในการกระจายวัคซีนอีกทางหนึ่งโดยพระราชทานให้แก่กระทรวงสาธารณสุขกรมราชทัณฑ์กรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จำนวนแห่งละ หก พันสี่ร้อย โดส เพื่อฉีดให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้ที่มีรายได้น้อย และชุมชนในพื้นที่เสี่ยง เพื่อช่วยให้ประชาชนเข้าถึง และได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วที่สุด ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อประเทศชาติ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ในการสร้างบุคลากรทางการแพทย์ในสาขาที่ขาดแคลน การศึกษาค้นคว้าวิจัย เพื่อยกระดับการแพทย์ และการสาธารณสุขของไทยให้ได้มาตรฐาน ทัดเทียมอารยประเทศ ช่วยให้ประชาชนชาวไทยได้รับโอกาส และคุณประโยชน์จากโครงการต่างๆ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อาทิโครงการศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ขนาด สี่ร้อย เตียง การจัดตั้งวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ การจัดตั้งโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริอย่างเต็มที่เป็นต้น ทรงมีพระปณิธานที่จะสนับสนุนการบูรณาการจัดตั้งโครงการศูนย์การแพทย์ ศูนย์วิจัย และอุทยานวิทยาศาสตร์สุขภาพหนึ่งเดียว One Health Science Park ตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว เพื่อให้สุขภาพคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อมปลอดภัย เพิ่มศักยภาพในการป้องกัน ควบคุม และกำจัดโรค ด้วยทรงหวังเพียงให้ประชาชนชาวไทยของพระองค์ มีความมั่นคงทางสุขภาพ อยู่ดีมีสุข บนผืนแผ่นดินไทยอย่างยั่งยืนต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเถราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครและวัดโพชัยจังหวัดนครพนม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิระมงคลณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนคร ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระอมรสุธีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นพระราชวชิระมงคลโกศลธรรมสาธิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราช พร้อมทั้งเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระครูปลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์วีรพลวีระยาโนซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะมีนามว่า พระสุธีวชิระปฏิภาณพระมหาธีรพงศ์ธีรวโสเป็นพระทักษิณคณิสรบวรสังฆสิทธิการวิจารณกิจโกศลสกลมหาคณาธิบดีตรีปิฎกธรรมรักขิต พระราชาคณะปลัดขวา พระครูสิริวีราภรณ์เป็นพระอุดรคณารักษ์อัควิจารณคุณวิบลญาณอนันต์สัพพมหาคณาธิบดีตรีปิฎกธรรมรักขิตพระราชาคณะปลัดซ้ายในพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส และพระครูศรีวชิระวงศ์เป็นพระราชาคณะมีนามว่าพระยานวชิระวงศ์ พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภชัยผู้งามองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชมงคลวัชโรดมณวัดโพชัยอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูอุดมรังสีเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นพระราชมงคลวัชโรดมพุทธาคมธรรมพิสิทธิ์มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราช พระราชมงคลวัชโรดมพระเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนด้วยมุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรมจนสามารถสอบได้นักธรรมเอกและยังเป็นพระภิกษุที่มีความสมถะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยเอาใจใส่การศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นพระป่ากรรมฐานศิษย์สายหลวงปู่เสากันตะสีโลและหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปัจจุบันพระราชมงคลวัชโรดมดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโพชัยอายุหนึ่งร้อยสิบปีพรรษาเก้าสิบเอ็ด
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขว้างระเบิด วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานภูวดลหินวิเศษกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขว้างระเบิดไปบอมใส่ป้อมยามรักษาการด่านตรวจถาวรบ้านบัตตีหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมสานหัวใจทำความดีฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และการสาธารณสุขอันทรงคุณประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาตินานับประการ ทั้งนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จัดกิจกรรมสานหัวใจทำความดีฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางประกอบด้วยผู้พิการผู้ด้อยโอกาสชุมชนแออัดและผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปรวม หกพันสี่ร้อย คนโดยเป็นวัคซีนที่ได้รับบริจาคจากองค์กรต่างๆจำนวนร้อยละสิบจากจำนวนวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อถวายเป็นพระกุศล รวมทั้งเพื่อให้ประชาชนได้รับโอกาสการรับวัคซีนอย่างเท่าเทียมสืบสานพระปณิธานในการสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติซึ่งตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นภายในประเทศไทยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมกับพระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์อย่างต่อเนื่องด้วยทรงห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนี้ภายในงานยังเปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพร้อมทั้งจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสิริศิลปินศิลป์เพื่อชีวิตเพื่อให้ประชาชนและผู้ร่วมงานได้ชื่นชมพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะและมีส่วนร่วมเผยแพร่พระอัจฉริยภาพไปสู่ทุกมุมโลก ทั้งยังทรงมีพระดำริให้นำภาพวาดฝีพระหัตถ์ไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดอาทิสติกเกอร์ลายภาพฝีพระหัตถ์เพื่อนำรายได้เป็นทุนทรัพย์ช่วยเหลือประชาชนตามท้องถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลรวมทั้งที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดและภัยพิบัติต่างๆผ่านการสมทบทุนมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์เพื่อนำไปจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ผู้สนใจร่วมบริจาคสมทบทุนสามารถบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีสิริศิลปินศิลป์เพื่อชีวิต ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี สอง สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า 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 ส่วนที่โรงพยาบาลมกุฎคีรีวันเขาใหญ่ปากช่องนานาจังหวัดนครราชสีมา นายดิดนัยอมตวงศ์รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลมกุฎคีรีวันเขาใหญ่ปากช่องนานา รับมอบวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานจำนวน หกพันสามร้อยห้าสิบ โดส ตามพระปณิธาน และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีเพื่อนำมาฉีดให้กับผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและประชาชนในพื้นที่ ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังระบาดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยะลาต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเป็นวันที่สี่เพื่อประกอบอาหารพระราชทานนำไปมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดยะลาซึ่งในแต่ละวันจะประกอบอาหารสองมื้อเพื่อแจกจ่ายประชาชนวันละกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กล่อง ซึ่งในส่วนของอำเภอยะหาได้นำไปช่วยเหลือประชาชนในสองชุมชนพื้นที่บ้านซีเยาะตำบลบางโงซีแนและบ้านซีเซะตำบลบาโละอำเภอยะหากว่า ยี่สิบสี่ ครัวเรือนที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดยะลาประกาศปิดชุมชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากพบผู้ติดเชื้อเป็นวงกว้าง โดยทางอำเภอยะหาได้ดำเนินมาตรการแยกตัวผู้เสี่ยงสูงออกจากพื้นที่และนำไปกักตัวแล้ว
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารี ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช จนถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้